ซื้อ Bitcoin ด้วยเงิน สิบ บาทในปี สองพันยี่สิบสี่ จะได้กี่ Bitcoin ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าจำนวนเงิน สิบ บาทของเรานะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยไปซื้อเหรียญ Bitcoin เราจะได้ Bitcoin เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับตัวอย่างที่ผมใช้นะครับในแอปพลิเคชันนี้ก็ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับเป็นแอปพลิเคชันของคนไทยเนาะก็เป็นแอปพลิเคชันในการเทรดสกุลเงิน Cryptocurrency นะครับที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงมากๆนะครับในประเทศไทย แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะครับผมสำหรับตัวแอปพลิเคชัน Bitkub นะครับใครที่สนใจในการเทรด Cryptocurrency นะครับแต่ยังไม่ได้เปิดบัญชียังไม่มีบัญชีในการเทรดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัคร Bitkub นะครับไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ละกันนะครับหลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเราจะทำการซื้อเหรียญ Bitcoin นะครับก็ให้เพื่อนๆมาที่เมนูคำว่า Market ตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามานะครับก็ให้เลือกไปที่ Bitcoin ตรงนี้เลยครับกดคลิกเข้ามามาดูกันนะครับว่า สิบ บาทนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราจะได้ Bitcoin จำนวนเท่าไหร่นะครับหรือว่ากี่ซาโตชินั่นเองโอเคตอนนี้นะครับยอดเงินของผมนะครับก็มีอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทเนาะผมจะทำการซื้อแบบ Market ไปเลยนะครับตั้งแบบ Market ไปเลยโอเคแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเลย สิบ บาทมาลองดูกันครับว่าจะเป็นกี่ Bitcoin นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ กดซื้อไปเลย ตกลงเรียบร้อยตกลงอ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงทีนี้นะครับเราก็มาดูตรงนี้ครับด้านบนที่เป็นรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับขวามือโอเคกดคลิกเข้ามานะครับมาดูที่ history นะครับนี่ครับผมณตอนนี้นะครับปัจจุบันนะครับ Bitcoin สิบ บาทนะครับเราจะได้จำนวน BTC นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสาม ซาโตชินั่นเองนะครับโอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สี่ร้อยหกสิบสาม ซาโตชินะครับเพราะณปัจจุบันนะครับราคาของ Bitcoin ก็อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าเก้า บาทแล้วนะครับผมสรุปนะครับณปัจจุบันนะครับจำนวนเงิน สิบ บาทก็สามารถซื้อ Bitcoin ได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยหกสิบสาม ซาโตชินั่นเอง ก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลกันเนาะสำหรับวันนี้ผมเต็น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ